เฉลิมชนจอมพาไทยไอสวรรค์พระทรงทันวชิระกล้าวเจ้าสยามพระศกไทยใต้ร่มฉัดสวัสดิ์งามทั่วเขตคามสองส่งชัยถวายพระพรด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน แอฟรัสสำหรับครีเอเตอร์อาจเป็นจุดสตาร์ทของธุรกิจในอนาคตแต่สิ่งที่คิดจะเป็นจริงได้ต้องมาอัปเดตนวัตรกรรมสำหรับธุรกิจที่งาน p อ w 8รอเจอนะว่าที่ยูนิคอนไทยเคยลองทุกอย่างที่ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดดุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวดก็เห็นผลค่ะเพราะไบโอเวดสกัดจากสมุนไพรถึง7ชนิดช่วยลดผมขาดดุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวยแชมพูไบโอเวดช่วยลดผมขาดดุดร่วง เมื่อทีมงานชอบแล้วแต่น้องเขาขออีกสิบเทคได้ไหมคะพอแล้วก็มันอาบเพลินนะคะเพราะสบู่โอเคเฮอร์เบลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินสบู่โอเคเฮอร์เบลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวยเสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอตองนี่เลยเซนส์ได้มาลติแคร์ด้วยสามพลังช่วยปกป้องฟันช่วยลดการเสียวฟันลมหายใจหอมสดชื่นครบคุ้มด้วยสาพลังใช้ได้ทุกวัน ดูแลความสุขตลอดเส้นทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยรัสยานยาสีฟันสมุนไพราการผูปากหอมสะอาดมั่นใจใช้ยาสีฟันสมุนไพรรัสยานรู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรถมะขามป้อม I love